สวัสดีครับเพื่อนๆครับไม่ได้เจอกันนานเลยครับพี่กบมาอยู่ในแปลงของคุณโรจน์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาพบคุณโรจน์ต้องทำอะไรบ้าง หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วคุณโรจน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กบครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
คุณโรจน์ครับ เป็นไงบ้างครับที่ผ่านมาหลังจากเก็บเกี่ยวไม่ทราบว่าผลผลิตเป็นไงบ้างปี
ปี นี้ต่ำกว่าเป้าที่เราคุยกันไว้นะปีนี้ได้ประมาณ18ตันกว่าๆครับฮะ
ครับ โอ้พี่กบคาดว่าประมาณ 20
20 ตันฮะต่ำกว่าเป้าฮะ
แต่ว่าอาจจะ ต่ำกว่าเป้า
ด้วยสภาวะฝนตกตอนที่ว่าดอกบานเนาะทำให้นั่น
ครับ
นี่ครับพี่กบเพื่อนๆถามมาเยอะนะว่าหลังจากตัดกิ่งแล้วเนี่ยพี่กบดูนะดูสภาพใบเนาะหลังจากตัดลูกแล้วนะฮะสภาพใบแบบนี้เนาะ พอสภาพใบแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ต้นทุเรียนเราอายุ7ปีเนาะ7ปีของผมเนี่ย ผมจะใส่ยูเรียต้นละ1กิโลนะครับยูเรียนะต้นละ1กิโลต้องการกระตุ้นให้ใบออกพร้อมกันทั้งต้นนะครับเดี๋ยวผมจะหว่านให้เพื่อนๆดูนะ ใส่ยูเรียเลยครับเพื่อน
โอ้ ตอนนี้รดน้ำอยู่
ครับใส่ยูเรียเลยครับ ยูเรียเอาแค่โลเดียวพอครับกระตุ้นนะกระตุ้นให้แตกใบอ่อนฮะขึ้นไปครับ กระตุ้น
อ๋อกระตุ้นให้แตกใบอ่อน
ครับใช่ครับกระตุ้นแตกใบอ่อนนะ ยูเรียต้นละ1กิโลครับ
ประมาณ1 กิโล
คือ ต้นละกิโลเดียวพอครับต้นละกิโลเดียวพอ
ครับ กิโลเดียว
นะเพื่อนๆประมาณนี้ฮะต้นละกิโลครับ
ครับ
แล้วก็อย่างนี้นะครับเพื่อนๆพอใบอ่อนเริ่มออกเนาะใบอ่อนเริ่มออก เนี่ยใส่ยูเรียประมาณ7วันครับพี่กบพอใบอ่อนเริ่มออก ใบอ่อนเริ่มออกเนาะเราก็จะตามด้วยปุ๋ยหมักครับพี่กบลองมาดูปุ๋ยหมักเราเนาะ
ครับ
ปุ๋ยหมักเราเนี่ยปุ๋ยหมักเราเป็นกระสอบอย่างนี้นะครับ เป็นกระสอบอย่างนี้เนาะเนี่ยกระสอบอย่างนี้ครับ กระสอบละ20โลนะครับเพื่อนๆ ที่เราขายตรงนี้ขายอยู่กระสอบกิโลละ13บาท กระสอบหนึ่ง20โลก็ 260อีกเกรดหนึ่งก็กิโลละ10บาทกระสอบหนึ่งก็200บาทแล้วแต่เพื่อนๆเลือกนะคือทำไมราคาแตกต่างนะครับเพราะว่าวัตถุดิบที่นำมาผสมนะฮะคือทุกอย่างเหมือนกันหมดยกเว้นตัวยิปซัม
ครับ ครับ
ถ้า200กิโล13บาทผมจะใช้ยิปซัมเกรดดีครับ
อืม
มันก็เลยจะแพงนิดนึงครับ
โอ้โห
ฮะ
เย็บอย่างดีเลย
ครับนี่ครับเพื่อนๆมันจะมีกลิ่นเนาะอันนี้กลิ่นหน่อยฮะ
โอ้มีถุง2ชั้น ครับโอ้โห
ครับเพื่อนครับอย่างเงี้ยฮะประมาณนี้ละเอียดเงี้ยอ่ะผมจะเท
อืม เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงโอ้โหนี่
ดูนะ ครับฮะ ฮะ
เนี่ยนะเพื่อนๆเนี่ย
ครับ ครับ จะมีโดลไม้จะมีเปลือกไม้หมักมีทุน ซื้อผสมผมผสม ซื้อปุ๋ยมาทำปุ๋ยนะครับเพื่อนๆฮะ จะเป็นผงเนาะเดี๋ยวผมจะหว่านให้เพื่อนๆดูนะ
โอ้โห อ่ะ
ต้นหนึ่งต้นขนาด ไซส์นี้นะพี่กบเดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่า ขนาดไซส์นี้ก็ประมาณทักต้นหนึ่งทัก3-4 กิโลนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูการหว่านนะพี่กบมองเห็นไหมต้นนู้นดีกว่านะมองเห็นชัดนะ
อ๋อ 3 ถึง 4 กิโล ครับ ครับครับ
พี่กบมาด้านนี้ดีกว่า เห็นมันบางกิ่งพี่กบ เนี่ยสภาพนี้นะพี่กบลองดูนะภาพนี้เนาะเราก็หว่านต้นละ3-4
ครับ
กิโลนะครับ นะ
ในทรงพุ่มนะฮะ
หว่านในตรงพุ่มครับหว่านในตรงพุ่ม เนี่ยครับ หว่านทับใบนะครับ ใบเหมือนเดิมนะครับพี่กบผมไม่ได้ตัดใบทิ้งไหนเนาะ ผมจะทิ้งโคนต้นเหมือนเดิมครับผมไม่ได้เคยทิ้งไหน
อืม ใช่ เนี่ยฮะใบเต็มเลย
นี่ครับ พอแล้วครับพี่กบแค่นี้พอแล้ว ต้นแค่นี้ครับหว่านใส่ต้นละ3-4 กิโลกรัมต่อต้นเนาะแค่นี้ครับ
คือถ้าช่วงนี้เพื่อนๆใส่ใช้ได้เลยปุ๋ยนี้
ครับ จะต้องหว่านยูเรียก่อนนะสัก7 วันตามด้วยปุ๋ยหมัก
อ๋อยูเรียก่อน 7วัน โอเค
แล้วต่อไป25 วันเราก็ใช้15 5 20แล้วก็ใช้ปุ๋ยหมักสลับกันไปอย่างนี้ฮะ
อืม อ๋อสลับทุก
แต่เพื่อนๆไม่ได้ใช้ปุ๋ยหมักผมก็ใช้6เคมี6เคมีอินทรีย์6 3 3 สลับกับ15
อืม
5 20แล้วจังหวะที่แตกใบอ่อน
อืม
เพื่อนๆใช้นี่ได้เลยครับยิปซั่มหว่าน ปกติ7 ปีเนี่ยใส่2 กิโลเนาะแต่หน้านี้ไม่มีลูกใส่แค่ต้นละกิโลและครึ่งกิโลก็พอครับ
อ๋อยิปซัม
ต้องใส่ยิปซั่มใช่ครับแต่ใช้ปุ๋ยหมักเราไม่ต้องใส่ยิปซั่มเพราะมีอยู่แล้ว
ครับ
ครับ แล้วแต่เพื่อนๆครับเพื่อนๆบางทีมันเพื่อนไกลกันเนาะ
ครับ
มันใช้ไม่ถึง
แล้ว โดโลไมต์ต้องใช้ไหมช่วงนี้
โดโลไมต์ใช้ช่วงเดือนกรกฎาคมครับพี่กบ
อ๋อกรกฎาหน้าฝน
แต่จำไว้นะเพื่อนๆโดโลไมต์ใส่ก่อนใส่ปุ๋ยเคมี 15 วันหรือหลังจากใส่ปุ๋ยเคมี15
ครับ
วันครับ
ครับ
โดโลไมต์เนาะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้ครับพี่กบนะเนี่ยเริ่มแตกใบอ่อนแล้ว
โอ้ ครับ
ที่ผมบอกตัดแล้วต้นไม่โทรมพร้อมจะมีใบอ่อนได้เลยเนี่ยผมเพิ่งตัดหมดไปได้3 วัน 3 วัน 4 วันเท่านี้เนี่ย
ครับ
ก็แตกใบอ่อนแล้วครับปกติครับ
ปีที่ผ่านมา
ต้นไม่โทรมครับเพื่อน ลองเดินดูไหมพี่กบ
เพื่อนๆ ติดตามแล้วก็อยากจะ ทราบว่าได้คุณโรจน์ได้ราคาดีไหมฮะ
ไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมมันล่านะเพิ่งตัดหมดไปได้สัก4
ไม่ค่อยดีด้วย เออ
วัน4 วันนะของผมเพิ่งหมดฮะเพิ่งหมด
ครับ ครับแล้ว
แต่ตอนนี้ราคาปรับขึ้นแล้วครับเนี่ยผมถูกพอดีครับ
อย่างกรณีที่คุณโรจน์เคยพูดว่าการที่เตรียมใบ
ครับ
นะฮะแล้วก็เรื่องให้ออกดอกอะไรต่างๆปีนี้อาจจะต้องปรับเปลี่ยนแนวทางใหม่ใช่ไหม
<laughs> ครับเพื่อนๆพี่กบเดี๋ยวเรามาทำอีกครั้งเนาะเพราะพี่กบครับเพื่อนๆครับ
ครับ
ความผิดอะไรเนี่ยโทษผมคนเดียวเนาะเพราะผมเองทำตามงานวิจัยจริงๆครับ
ครับ
แล้วผมมัวแต่มุ่งเน้นเรื่องการทำดอกเพราะใบอ่อนผมเอาไว้หญ้ารกมาก
ครับ ครับ
แต่จากนี้ไปหญ้าจะไม่ไว้รกแล้วครับพี่กบจะไว้เตียนฮะแล้วก็ต้องการให้กระทบแรงออกดอกได้เลยที่ผ่านมาผมเน้นว่าจะเอาดอกพร้อมใบ
อ๋อ ครับเราเลย
ที่มีการเอาไว้หญ้านะแล้วก็ฉีดหญ้าให้แตกใบอ่อน
ครับ
คือ step นั้นได้แน่นอนครับแต่ว่ามาเสียตรงที่ว่าออกดอกช้า
โอ้ ช้า
แล้วก็อีกเรื่องนึงครับเพื่อนๆ ใบสุดท้ายใบที่3เนาะอันนี้เป็นความรู้สึกผมนะ
ครับ
เพื่อนๆก็มีมาแย้งผมหลายคน
อืม
ผมว่าน่าจะใส่8 24 24ช่วงใบสุดท้ายก่อนที่เราจะพ่นสารนะครับใบนั้นต้องใช้8 24ครับ
อ๋อ
ใช้ครั้งเดียวพอครับ
ครั้งเดียว
หลังจากนั้นไม่ต้องฮะใช้15 20เหมือนเดิม
อ๋อ
ครับ
โอเคเลย
พี่กบลองเดินดูนะผมอยาก
อย่างกรณีตัวปุ๋ยยูเรียที่ว่าหว่านทางดินเราที่ว่าต้องใส่น้ำผสมน้ำพ่นทางใบด้วยไหมฮะยูเรีย
นะ อ๋อลืมไปถ้าอย่างนี้เนาะผมพ่นไปแล้วนะผมลืมพูดไปพี่กบถามดีเลยผมจะใช้ยูเรีย1
อืม
กิโลต่อน้ำ1,000 ลิตรเนาะพ่นทางใบฮะเพื่อกระตุ้นให้แตกใบอ่อนพร้อมกัน
ครับ
ทั้งสวนทั้งต้นนะฮะ
อ๋อไปควบคู่กันเลยทางดินกับทาง
ต้อง ทางดินใส่1 กิโลเนาะของผมนะทางใบใส่
อืม
ใส่2 ขีดต่อน้ำ200 ลิตรครับพี่กบครับ
2 ขีดต่อน้ำ2 ลิตร 1 โลก็ต่อน้ำ 2,000 ลิตรต่อ1,000
2,000 ลิตร
ลิตร
ครับแล้วพออย่างนี้นะเพื่อนๆชุดแรกเลยนะใส่ยูเรียกับยาจับใบพอนะครับไม่ต้องใส่สาหร่ายทะเลธาตุอาหารรองไม่ต้องใส่
อ๋อ ไม่ต้องเลย
เพราะใบแก่เงี้ยมันไม่กินอาหาร
อ๋อ
เราจะเอายูเรียให้กระตุ้นให้มันออกใบอ่อน
เพื่อให้มันแตกใบอ่อนให้เสมอ
ก่อน ฮะแตกใบอ่อนก่อนใช่ให้เสมอแล้วถึงจะเติมอาหารจะเติมธาตุรองเติมสาหร่ายทะเลเติมอะมิโนอะไรเติมช่วงที่ใบกำลังจะกลางดีกว่าครับ
คุณโรจน์แล้วอาหารพืชเหรอครับ
ใช้จังหวะนี้เลยครับพี่กบ
จังหวะนี้เลย
ใช้จังหวะที่ว่าใบกำลังกลางนะฮะ
อ๋ออาหารพืชกับจุลธาตุนี่ต้องคู่กันเลยตอนนี้
ถ้าใครใช้ ตลอดครับพี่กบแล้วสำคัญคือใช้จังหวะนี้ที่ผมว่าเนี่ยใช้ได้เลย
อืม
แล้วใบไม่โทรมต้นไม่เป็นโรค
ครับ
เพื่อนๆครับมาดูอีกครั้งนะพี่กบลองเดินดูนะ
อ่ะ
พี่กบลองถ่ายนะต้นไม่เป็นโรคนะครับแล้วก็ใบพี่กบดูนะผมทิ้งโคนเหมือนเดิมฮะ
เออ ใช่ ใช่
ครับพี่กบ ผมทิ้งที่โคนเหมือนเดิมฮะ
ใช่เหมือนเดิมเรื่องใบเนี่ย
พี่กบลองเดินดูด้านนู้นพี่กบเดี๋ยวเดินบนทางกันเลยเนาะวันนี้ให้พี่กบเดินสบายทั้งวันฮะ
ในโคนเหมือนเดิม นะครับ ครับ โอ้โห
พี่กบลองดูนะใบผมทิ้งเหมือนเดิมฮะผมไม่ได้ไปทิ้งไหนนะ
โอ้โห
ดูไว้เลยนะครับผมจะทำแบบนี้เลย
ปีนี้รู้สึกว่าแต่งไม่หนักเท่าไหร่
ใช่ครับปีแล้วหนักไปแล้วครับพี่กบครับนะ
เออ
แล้วก็อย่างนี้นะครับพี่กบ เพื่อนๆยังไงเราต้องใช้ธาตุอาหารรองสำคัญเนาะ
ครับ
โดโลไมต์ใส่ช่วงกลางเดือนกรกฎานะครับเพื่อนๆทำไมผมถึงเน้นให้ใส่กลางเดือนกรกฎาคือฝนมันจะชุกอะเนาะ แล้วจะทำให้โดโลไมต์เนี่ยระหว่างไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ตรงกับรอบปุ๋ยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะต้องให้ห่างจากใส่ปุ๋ยเคมี15 วันแต่ถ้ามุดระหว่างโดโลไมต์ไปแล้วมันยังขาวอยู่ไม่โดนฝนเนี่ย15 วันก็ไม่พอนะครับเพราะว่าโดโลไมต์มันเป็นด่างเนาะปุ๋ยแล้วเป็นกรดอ่ะมันจะทำลายกันนะฮะ
อืม ครับ
มันจะทำให้ ไม่ได้ผลเต็มที่อะครับปุ๋ยเราใส่1 กิโลมันก็จะโดนทำลายสัก7 ขีดอย่างเงี้ย
ครับ
เอ้ยสัก3 ขีดเหลือปุ๋ยจริงๆ7 ขีดนะครับ
ครับอ๋อ
เพราะปุ๋ยแพงเนาะเราต้องให้ประสิทธิภาพสูงสุด
ครับ ครับ
พี่กบดูนะใบทิ้งโคนต้นเหมือนเดิมฮะเนี่ยดู
โอ้โหนี่ฮะ
ไม่ทิ้งไหนนะครับไม่ทิ้งไหนเลย
ไม่ไว้ไหนเลยนะฮะแล้วก็1
ครับครับ
ปีที่ผ่านมาก็เห็นเลยว่าฝั่งนี้เนาะ
พี่กบลองดู
ฝั่งนี้เคยไว้ใบนะฮะเคยไว้กองแบบนี้เลยเพื่อนๆครับอันนี้
ครับ ยุ่ยหมดแล้วฮะ
อยากจะเติมนะฮะ
นะลองดูได้เลยครับ
แต่ว่าปีที่แล้วครับใบหายไปไหนหมดเลยเป็นปุ๋ยหมดเลยใช่ไหม
พี่กบยุ่ยหมดแล้วครับพี่กบเนี่ยพี่กบดูดิ
ยุ่ยหมดเลย อ่า
มันเป็นงี้แล้วอ่ะไอ้ที่ใหญ่ๆอ่ะพี่กบมันก็ยุ่ยหมดนะฮะพี่กบ
ใช่ใช่เนี่ยปกติเนี่ยแต่ปีนี้น้อยฮะแต่งน้อยไม่เหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วแต่งเยอะ
ครับ เมียไม่กล้าเข้ามาเลยครับว่าตรงพี่กบลองดูใบเนี่ยตัดลูกแล้วใหม่ๆดูใบครับดูใบ
อ๋อ <chuckles> โอ้โห
เนี่ยเพื่อนๆครับทำตามงานวิจัยเลยนะครับผมเอง ก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปบ่อยๆนะแต่ว่าผมก็อยากจะให้พี่กบมาดูว่าเนี่ยพอตัดลูกแล้วใบเบยสวยเหมือนเดิมครับเพื่อนๆดูได้เลยครับเนี่ย
โอ้โห
ไม่มีโทรมครับ
ไม่โทรมเลยเพื่อนๆครับเหมือน
ไม่โทรมครับ ไม่เป็นโรคเลยครับ
ไม่รู้ว่าเพิ่งตัดลูกอ่ะ
ได้เลยครับนี่ปีนี้นี่จำหน้าพี่ชายผมไว้ปีนี้พี่ชายผมมาช่วย
อืม เออ
พี่ชายผมมาช่วยฮะปีนี้
<laughs> เอาดีสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างปีนี้มาช่วยเลย
อันนี้ต้องมาช่วยฮะ
ครับผม
โอ้โหโอ้โห
ไม่ทันครับมัน
ไม่ทัน
ครับผม
งานไม่ทันจริงๆ
ครับผม
โอ้เข้ามาสวนคุณโรจน์นะมีแปลงเล็กด้วยมีอะไรด้วยนะครับ
พี่วิมาด้านนี้หน่อยพี่ ขอคุย อันนี้ผมไหว้พี่ชายมาช่วยแล้วก็
ครับ
ผมจะดูแลเรื่องคลิปให้จริงจังหน่อยแล้วก็เรื่อง
ครับ
คือตอนนี้คนต้องการจุลธาตุอาหารพืชเราเยอะนะผมก็อยากว่า
แต่คนต้องการปุ๋ยที่เราผสมด้วยนะเยอะมาก
ใช่ครับเนี่ยเดี๋ยว ขากลับไปดูกำลังสร้างเนาะ
ครับ
นะ
อืม
เพื่อนๆครับถ้าใครมาจำพี่ผมไว้เนาะมาถ้าไม่เจอผมพี่ผมก็สามารถแนะนำได้ครับ
ครับ ครับ
นะพี่ชายผมฮะ
โอเค
เนี่ยตอนนี้นะครับมันไม่ได้งามเฉพาะทุเรียนนะครับหญ้าก็งามเหลือเกินครับเอาไม่ทันเลยฮะ
<laughs> เออแล้วจะฉีดยาไหมช่วงนี้ฉีดยาไหมฮะ
ฉีดครับต้องฉีด
อ๋อต้องฉีดละ
พี่ชายผมมาจัดการเลยครับ
อ๋อ
พี่กบลองเชิญดูด้านนี้ครับพี่กบ ผมอยากให้พี่กบเห็นนะดูใบที่เราตัดลูกเสร็จแล้วใหม่ๆครับพี่กบ
ครับ
มันไม่มีอาการที่ผมบอกพี่กบอะใช้ปุ๋ยเราแล้วเนี่ยพี่กบดูนะไม่มีอาการโทรมไม่มีการยอดแห้งยอดไม่ฝาดไม่มีครับพี่กบ
มัน ครับคือมันเป็นใบที่บางเจอบางแปลงนะฮะค่อนข้างที่จะใบแบบแห้งๆฮะ
ครับพี่กบลองดูฮะเนี่ยไม่เป็นครับไม่เป็นเลยฮะลองดูฮะ
อันนี้ไม่แห้งเลยนะสดชื่นเหมือนเดิม
แต่นี้ผม มันเพิ่งตัดลูกเนาะกำลังโทรมๆไปหน่อยครับ
ครับ ครับ
แต่พี่กบเดี๋ยวดูพอใส่ปุ๋ยแล้วอะไรแล้วมันงามแล้วเป็นโรคไม่เป็นพี่กบพี่เดินดูเลยครับไม่เป็นโรคเลยพี่กบ
อืม
ไม่มีเป็นโรคครับ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆไม่มีเป็นโรคไม่มีปัญหาเลยครับไม่มีปัญหาเลยฮะ
ครับ
ไม่มีปัญหาครับ
ก็เป็นอย่างนี้ทุกต้นนะครับ
ถ้าทุกต้นครับมันเพื่อนๆเคยมาดูแล้วจะเข้าใจเนาะ
ทุกต้น ครับ มาเห็น
เพื่อนๆอย่าลืมนะครับใบอ่อนอย่างนี้นะเพื่อนๆนะผมจะบอกเคล็ดลับ ใบอ่อนนะกำลังออกอย่างนี้เนาะ
ครับ
พอใบอ่อนกลางนะครับเพื่อนๆเราจะใส่ปุ๋ยหมักผมก็ได้หรือจะใส่ตัวยิปซัมก็ได้เพราะยิปซัมเพื่อนๆจำได้ไหมมันมีกำมะถัน
อืม
แมลงกินไหมกินฮะแต่ไม่รุนแรงครับมันจะช่วยให้แมลงลดลงด้วยครับ แล้วก็ทำให้ต้นไม้เราแข็งแรงฮะ
อืม ครับ
เนี่ยเพื่อนๆก็ประมาณนี้ครับ ผมว่าเพื่อนๆเริ่มเข้าใจครับเนาะเราทำเดินแนวทางดร.สุมิตาแล้วอ่ะ
ครับ
จะทำให้เราประหยัดต้นทุนพี่กบเดินด้าน
คุณโรจน์ครับที่ผ่านมาเฉลี่ยแล้วต้นทุนในการใช้
รกมาก เอ้ยพี่กบลืมพูดไป
ครับ
ต้นทุนของผมปีนี้ก็ยังไม่ถึงแสนอยู่ดีฮะยังไม่ถึงแสนครับไม่ถึงแสน
อ๋อเหรอโอ้โห
พี่กบ
ทุเรียน 18 ตัน 18ตัน
มันมีหลายคนนะ คือ ลองถามเพื่อนๆได้เลยนะครับคนที่ใช้ตามผมเนี่ยลดต้นทุนทุกคนแล้วต้น คือคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะว่า
อืม
ลดต้นทุนจริงไหมต้นเป็นโรคจริงไหมนะฮะแล้วสมบูรณ์ขึ้นไหมนะครับดำเนินแนวทางดร.สุมิตาเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเนาะอยากให้เพื่อนๆลองใช้
จริงๆเราเน้นเรื่องนี้เลยนะลดต้นทุนเนี่ยเน้นมากแล้วเพิ่มผลผลิต
ครับลดต้นทุน แล้วต้นไม่เป็นโรคพี่กบที่สำคัญไม่เป็นโรคฮะ
ไม่เป็นโรค อืม
แล้วสภาพสวนผมไม่ได้สวย
ครับ
แต่ว่าไม่เป็นโรคฮะ เนี่ย
เพื่อนๆครับก็ในสรุปก็คือ1ลดต้นทุนได้จริง2เพิ่มผลผลิตได้จริงนะฮะ
ครับฮะ
3ต้นไม่ป่วย
ครับ
ไม่เป็นโรคอันนี้คือ
แต่ พี่กบผมเนี่ยจริงๆแล้วผม คือผมไปมุ่งเน้นเรื่องที่ผมบอกอะนะแล้วกลายให้ผมออกดอกช้าแต่ถ้าผมออกดอกเร็วนะการติดดอกจะดีกว่านี้เพื่อนๆ
ครับ โอ้โหใช่ใช่ครับ
ผลผลิตต้องได้เยอะกว่านี้
เดี๋ยวติดตามในปีนี้ต่อไปนะครับ
นะ ครับฮะ
ก็จะเอาให้มันออกดอกได้เร็วเลยเพราะว่า
ครับ
ใบหนึ่งได้ตั้งนานแล้วใบหนึ่ง
ใบหนึ่งผมได้มันไม่สวยเท่าไหร่เนาะไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าใบสองจะโตฮะผมจะโตฮะ
ได้แล้ว ครับ ใบสองจะโต โอเค
ผมก็ต้องทำ3ใบครับพี่กบทำ3 ใบฮะทำ3 ใบ
สามใบเหมือนเดิม ครับแต่ว่ามันไม่ชะงักไม่ช้าเหมือนเมื่อก่อนนะครับ
ครับพี่กบข้างนอกไหม มันรก <laughs> ดูได้เลยมันรกฮะ
โอเคเลยเพื่อนๆครับ
พี่กบดูไม่เป็นโรคฮะดูเลย
นี่ฮะ สวยนะฮะทุกต้นเลยเพื่อนๆครับวันนี้ก็
เพื่อนๆเคยมาดูแล้วเพื่อนๆมาดูเยอะมากปีนี้ครับฮะไม่มีเป็นโรคครับต้นเดียวก็ไม่เป็นกิ่งเดียวก็ไม่เป็นครับพี่กบ
ครับ แล้วต้นที่ป่วยอยู่ต้นหนึ่ง
ไม่รู้แล้ว <laughs> มองเห็นแล้วตอนนี้
ไม่เห็นแล้ว
ไม่รู้แล้วครับพี่กบ
ได้กี่ลูกครับไอ้ต้นที่เคยลงไว้
โอ้ยได้ไป30กว่าลูกเป็นไงครับ 30 ลูกครับพี่กบครับ
โอ้โห 30 กว่าลูกเลย โอ้
เนี่ยเพื่อนๆลองดูครับใบตัดทุเรียนตัดใหม่ๆนะมันก็ไม่มีอาการโทรมครับ
สุดยอด
ผมเพิ่งตัดหมดได้4วันนะพี่กบนะผมตัดหมดได้4วันครับฮะ
ครับครับ โอเคเลยขอบคุณคุณโรจน์มากๆเลยนะฮะที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในวันนี้นะครับฝากเพื่อนๆติดตามนะฮะเดี๋ยวทุกสัปดาห์อย่างน้อยมีอย่างน้อย
ฮะ ใบแห้งไม่มีเนาะฮะครับ ฮะ
1-2 คลิปนะฮะให้เพื่อนๆได้ติดตามนะครับขอบคุณคุณโรจน์มากๆเลยครับที่มาให้ความรู้ให้ข้อมูลมาแบ่งปันกันตรงนี้นะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ฮะ ครับ ครับ ครับพี่กบครับครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ